พอร์ตหนังเขาเป็นไงคะพี่แอฟสนุก
เมื่อวาน
สนุกไหม
อ๋อค่ะสนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็
ค่ะต่อเลยค่ะแม่ไปเลยค่ะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะได้
คือจริงๆอยากไปร่วมยินดีค่ะกับผลงานล่าสุดของนนท์ค่ะแล้วก็ แล้วแอฟเองก็รู้จัก หลายๆคนในทีมงานด้วยก็อยากไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ
เออ
น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวน่ากลัวสนุกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ ที่สำคัญรู้สึกแปลกใหม่ค่ะก็เลยอยากไปดูด้วยอยากเห็นว่าเอ้ยเป็นยังไงซอมบี้ในแบบฉบับของไทยเป็นยังไงแล้วปรากฏว่า
อืม
มันก็มีอะไรแปลกใหม่มากกว่านั้นค่ะ
น่ากลัวเราซบไหม
ซบไหมคะ
ค่ะ
ได้มีซบไหมคะ
คนเยอะคนเยอะ
โซฟโซฟ
อ๋
ครับ
อ้าย
อ
มันมืดมันมืด
มันมืดอยู่นะ
ฮะ ค่ะอะไรอะไรอะอะไร
<laughs> ช็อตเลยช็
หมาย
อะ
อตเลย
ถึงคนเยอะเลยไม่กล้าซบเหรอคะ
ช็อตเลย
อะไรนะ
หมายถึงคนเยอะเลยไม่กล้าซบเหรอคะ
ฮะ
ใช่ใช่
อ่า
เมื่อกี้เวียบอกเป็นครั้งแรกที่ทานป๊อปคอร์นไม่หมดเพราะอะไรคะ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้เวียบอกว่าทานป๊อปคอร์น
เป็นครั้งแรกที่ทานป๊อปคอร์นไม่หมด
ไม่หมดเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าหนังน่ากลัว
อ๋อ
เออ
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 น่ากลัวไงเดี๋ยวต้องไปติดตามเองค่ะ
เขาเล่นดีไหมคะเขาเล่นดี
โอ้โหเขาระดับนี้อื้
โอ
ไม่ต้องพูดถึง
อ่าอันนนกุลละ
ไม่ดี
ฮะ
เออ
นนท์ล่ะครับพี่แอดมา support เราเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ดีอะไรฮะ ดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าก็ พี่แอฟก็เป็นหนึ่งในคนสำคัญของผมเนาะเพราะฉะนั้นการที่ได้มีกำลังใจจาก คนคนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ เราขอบคุณมากๆอยู่แล้วครับ
อันนี้คือเราชวนพี่แอฟไปเลยล็อกคิวหรือยังไง
ก็ตามจริงๆเราก็มีบอกล่วงหน้าพี่เขาไปแหละครับแต่ส่วนพี่เขาติดงานหรือเปล่าสะดวกไหมก็ เป็นสิทธิ์ของพี่เขา
แสดงว่านี่คือเซอร์ไพรส์นี่คือเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เราไม่ได้ไปบังคับอะไรนะ
เซอร์ไพรส์ที่ไป
ก็ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมคือพอเรามีชวนไปแล้วอะครับสุดท้ายแล้วคือพอพี่เขามาได้เราก็ดีใจแต่ว่ามันไม่ใช่ถึงว่าโอ๊ยเซอร์ไพรส์อย่างนั้นครับ
แล้วแอปนี่คือล็อกคิวให้เลยหรือเปล่าสำหรับคิวดูหนังเมื่อวานพอเขาชวนแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออ
อ้าว
แบบ
ก็เลยเห็น story ของนนกุลติดแม่แอฟด้วย
อ่าใช่
อ่า
ก็ดีใจครับที่พี่เขามา
แต่พอมา แต่พอมาถึงงานเนี้ยหลายคนก็ตั้งตารอเนาะแล้วพี่เอกกี้พูดบนเวทีด้วยแหละ ออกงานครั้งแรกในฐานะคู่รักอะค่ะ
อันนี้ยังไงคะ
พี่แอฟอย่านิ่งสิคะ
อ้าวก็คือจะเห็นพูดอะไรอ่ะ
อันนี้คือแสดงว่าเรียกได้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
เรียกได้ยังครับ
อย่าโยนสิ
เอ็ก ยอมรับไหมคะตามที่พี่เอกพูดเลยไหมคะ อะไรเป็นแบบนั้นเลย
น้อมรับ
น้อมรับคำว่าคู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำนี้ได้ไหมคะ
เรา
อ่ะ
<laughs>
ไม่รู้ไม่ได้เตรียมมา
เราน้อมรับคำที่ทุกคนพูดครับ
โอ้
น้อมรับคำที่ทุกคนพูดครับ ส่วนตัวแล้วอย่างที่ผมบอกเลยว่า เราอาจจะยังไม่ได้ใช้คำนั้นอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นะแต่เวลาถ้าเกิดมีคนอื่นพูดอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแล้วก็โอเค
ค่ะ
ไม่ติดไม่ติด
เราไม่ติดครับเราไม่ติดใช่ใช่
แสดงว่าแอปก็อนุญาตใช่ไหมคะ อนุญาตใช้คำว่าคู่รักคนรัก
จะได้เขียนข่าวง่าย
อ่ะ
จะได้เขียนข่าวตรงประเด็นนะคะ
อ๋อจะเขียนข่าวไง
ใช่ค่ะ
เหรอคะหรือจะช่วยคิดคำอื่น
จะพี่แอฟจะช่วยคิดเหรอคะ ทำอะไรดีคะ
ๆทำอะไรดี
โอ้ยอย่าโยนมาที่แอปสิ
เออ
อะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้อะไร
งั้นก็คู่รัก
อ่ะแล้วเวลา
อะไรก็ได้ที่ทุกคน happy ค่ะ
แสดงว่าคู่รักก็ได้เนาะอนุมัติ
เออ
ก็จริงๆผมก็มีเห็นคนใช้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็
เออ
ได้ครับได้เลยได้เลย
แล้วเวลาแนะนำตัวแนะนำให้คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราแนะนำกันว่ายังไงว่าอันนี้เป็น แฟนผมครับหรือ
อุ้ย
คนรักผมครับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมส่วนตัวตอนนี้ผมยังบอกว่าผมเป็นคนคุยกับพี่เขานะแต่ว่าเป็นคนเดียวที่คุยครับแล้วก็เป็นคนสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้
แต่พี่เบิร์ดก็แซวพี่แอฟนะว่าตั้งแต่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
พี่เบิ
พี่เบิร์ดแซวค่ะ
ร์ด
อ๋อ พี่เบิร์ด เจอรุ่นนั้นเข้าไปก็เลยแบบไม่
ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็น
ค่ะก็ค่ะ
เหมือนล่าสุดพี่อ้ำอธิชาติแซวว่าตั้งแต่พี่แอฟแบบนนกุลเหมือนแบบพูดเร็ว
พี่อ้ำ เหมือนกัน
อ่า
ขึ้นแบบตอบแบบฉะฉานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนั้นเพราะว่าโดนเพื่อนแกล้งบ่อย
อ๋อ
เอออ๋อไม่ได้เกี่ยวกับมีนนท์
ก็คือ
ไม่นะ
ไม่น่าเกี่ยวครับน่าจะเป็นเพราะว่าพี่เขาทำงานพิธีกรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบ up skill up level
แล้วพี่แอฟรู้สึกว่าตัวเองพูดเร็วขึ้นไหมคะ
ก็ค่ะ
หรอ
<laughs> แล้วก็แบบหมายถึงว่าเป็นรู้สึกเปิดมากขึ้นกล้าพูดกล้าคุยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่แอฟก็ว่าก็คงมีส่วนจากการทำพิธีกร
อ่า อย่างแบบ
ในหลายๆรูปแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากรู้ว่าเวลาที่ไปเจอหลายๆคนแล้วเขาแซวเขาพูดถึงเรามันรู้สึกยังไงบ้าง
อยากสามแซ่บอย่างเงี้ยแขกรับเชิญเล่นทุกคนเลย
โอ้
เออเดี๋ยวนี้มีชื่อนนท์ทุกเทปเลย
<laughs>
บางทีก็รู้สึกเกรงใจ
ไม่เลยฮะดีดีซะอีก
ดีซะอีกอ๋อ
อ้าว
แสดงว่านนกุลก็ happy ทุกครั้งที่มีคนแซวใช่ไหม
happy อยู่แล้วครับ
เออ
happy แน่นอนครับผม
เออ
แล้วตัวแอปล่ะคะ ชินหรือยังเวลามีคนแซวเพราะแซวแซวกันเยอะมากจริง
ก็ชินค่ะแต่อย่างที่บอกก็บางครั้งความรู้สึกที่ตามมามันก็คือเกรงใจอะบางทีเราก็แบบ บางทีมันอาจจะเป็นงานสัมภาษณ์หรือบางทีอาจจะเป็นงานขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า บางทีมันก็
อ๋อแต่ไม่ต้องเกรงใจเลยครับ
แยกกันไม่ขาดระหว่างเรื่องส่วนตัวกับการทำงานบางทีก็จะเกรงใจก็จะแบบบอกเขาหลังไมค์ว่าเออวันนี้ไปทำงานอันนี้มาแล้วมันอาจจะมีแบบ
อ๋ออ่า
mention ถึงนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนนท์เขาก็น่ารักเขาก็เข้าใจค่ะ
ซึ่งเราก็เต็มใจทุกครั้งที่โดนพูดถึงอยู่แล้ว
อ๋อแน่นอน
นี่
อย่างพี่แอฟเองหลายๆครั้งให้สัมภาษณ์ชื่นชมว่าแบบดูหนูหนังดูแลพี่แอฟดีแต่ไม่ใช่ดูแลแค่พี่แอฟดูแลคนรอบข้างน้องปีใหม่หรืออะไรเงี้ยรู้สึกยังไง
โอ้ ผมว่าผมก็ทำตามธรรมชาติของผมครับแต่ว่าก็คงไม่ได้โอ้โหคงไม่กล้าพูดไม่กล้าอวยว่าเราทำดีมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็ทำตามที่เรา พอจะรู้พอจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคงไม่ได้แบบบางรายละเอียดผมว่าพี่เขาอะโหอีกเลเวลหนึ่งเลยดีกว่าผมเยอะเลยครับ
ก็คือถ้าเทียบกัน
สู้พี่เขา
พี่แอฟดูแล
โอ้พี่เขาเหนือกว่าเยอะเลย
detail เยอะกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าพี่เขาเป็นโดยธรรมชาติพี่เขาคือเป็นคนที่ take care ทุกคนได้แบบดีมากๆอยู่แล้ว
แล้วชอบไหมคะ
ชอบครับ
อืมชอบมากไหมคะ
ชอบมาก
แล้วแอปล่ะคะ
ๆชอบพี่แอฟเนี่ยแหละครับ
เอาแล้วแม่ แม่ แม่สู้เขาค่ะแม่
แอปสู้เขาแอปสู้เขา
นี่หลงกลเขาแล้วเนี่ย
แม่สู้เขา
หน้าแดงกับพี่แอฟแล้วอ่ะ
หลงกลค่ะ
ก็เขาชงมาสักขนาดนี้
เอ อ
แอปอย่ายอมแพ้แอปสู้เขา
แล้วพี่แอฟชอบไหมคะ
ติดตายแล้ว
จะเอาให้ได้เลย ค่ะ
แกจะทำให้เสียชื่อ
ฮะ
อย่าเสียชื่อ
พี่แอฟเราต้องใจสู้ค่ะ
เออเหรอ
ชอบไหมคะ
ก็ชอบถึงได้ยืนอยู่ตรงนี้
โอ้
เออ
ไปไม่เป็นแล้ว
ร้อนมากเลยค่ะแม่
เออ
หมอทอดร้อนมากเลยค่ะ
อ่ะโอเคนะจบไหม
โอเคค่ะขอบคุณ
เออ
อัปเดตเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีงานคู่อีกไหมคะ
อ๋อไม่ติดเลยฮะก็มีอีกก็ได้ฮะคือถ้าคิวมันตรงกันแล้วมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอะไรเงี้ยเราก็ยินดีมากๆ
อย่างเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดคือเรื่องอะไร
ในการรับงานคู่
คิวค่ะ
<laughs>
ที่ผ่านมาอุปสรรคคือคิว
ใช่ใช่ครับใช่มันก็จะเป็นแล้วก็ข้อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผมไม่ได้มี
ค่ะ
อ่าฮะ
อะไรมากมาย
อย่า
โอ๊ยตายแล้ว
ผมพูดตรงนี้ทุกคนเป็นพยานเลยถ้าเกิดพี่เขาร้องผมร้องถ้าพี่เขาร้อง2เพลงผมร้อง4เพลงเลย
อ่ะนอนพูด
อ่า
เอาแล้ว
เอาทุก10เพลงนะแม่
พี่แอฟมีเงื่อนไขอื่นไหมคะถ้าพี่แอฟจะร้องเพลงไงคะ
วันนี้ก็คือการแบบว่า ข้ามกำแพงของแอปอย่างหนึ่งแล้วนะคือการทำอาหารเนี่ยจะให้ข้ามไปร้องเพลงอีก
ค่ะ
อ๋อ
เขาพูดตั้งแต่งานคุณแป้งแล้วว่าอยากร้องเพลง
ใช่
อุ้ยตอนนี้รู้สึกเขาดาวมากเลยว่ากลัวปีใหม่มากเลย กลัวมากเลยอะค่ะ
พี่เขาสัญญาไปแล้วนะ
ใช่
เออ
สัญญาไปแล้วนะ
กำลังจะกระซิบบอกพี่แป้งว่าเราเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานไหมคะ
เป็นอะไรฮะ
อย่าถามว่าซ้อมไปหรือยังคะ
ค่ะ
ไปสมัครเรียนร้องเพลงก่อน
เปลี่ยนรูปแบบก็ยังร้องได้อยู่เปลี่ยนรูปแบบ
ไม่เป็นไรพวกเราจะรอ
เออ
ก็ยังร้องได้อยู่
จะรอนะคะ
รอ
นะคะ
ผมก็รอเหมือนกันครับ
โอ้กดดันกดดัน
รอร้องเพลงคู่กันนะคะ
อ๋อ ได้ครับ
ส่งปีใหม่ไปแทนได้ไหมคะ
อะไรนะ
ส่งปีใหม่
ส่งปีใหม่ไปแทนได้ไหมร้องเหรอ
น้องปีเขาร้องได้อยู่แล้ว
เออ
น้อง
ปีต้องร้องอยู่แล้ว
ปีเขาร้องเป็นประจำเลย
ปีต้องร้องอยู่แล้ว
เดี๋ยวปีร้องแถมเต้นด้วย
เออ
ถ้าเกิดแม่แอฟร้องแม่แอฟร้องแนวไหนดีคะ
สมมติ เข้ามาใกล้ๆ
เออ
สมมุติเฉยๆสมมุติยังไม่ได้ไม่
นึกตัวเองไม่ออกเลยค่ะ
โอ้
เอาชื่อเพลงก็ได้ค่ะชื่อเพลง
อยากให้ร้องเพลงอะไรคะ
เพลงอะไร เพลงอะไรดี
คู่แท้
ผมขออันนี้ก็ได้ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าก็ได้ เพลงที่ติดหู
มันดูเป็นแอปมากเลยนะ
ไม่อะไรก็ได้
<laughs>
ยังไงก็ได้
โอเคไหม
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่แอ ฟ
<laughs> ช่วยแม่
นักข่าวหน้าแดงกันไปหมดแล้ว